รถหน่วยงานประวัติดีแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้มีคันเดียวที่เป็นเกรด A และที่สำคัญมันเป็นรถคันเดียวที่ปีได้ปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ และเป็นรถหน่วยงานมาจาก V Corporation นะครับ สภาพสวยน่าใช้หล่อๆแบบนี้เป็นตัวยกสูง Prerunner บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวจะเป้เดี๋ยวเป้จะพารีวิวแบบละเอียดยันหัวน็อตทุกจุดเลยบอกว่าเดิมๆ สวัสดีครับพบกับเป้อีกเช่นเคยนะเป้รถกระบะเกรดเอวันนี้นะครับนำเสนอรถตัว Smart Cab ครั้งก่อนเคยถ่ายไปตอนภาพแรกรับเข้าใหม่นะวันนี้นะครับ บอกเลยว่าล้างแล้วสปาแล้วนะครับ แต่ยังไม่เต็มร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ดูว่าหลังชงเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆ ไฟหน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะครับ สีสันผิวรถได้สภาพเดิมหน้าหล่อได้หน้าล็อกโคทะเบียนสวย สองสามแปด ซื้อคันนี้ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ทะเบียนเลขสวยคันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ สีสันผิวรถได้สภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับย้ำไม่มีชนนะครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดประสบอุบัติเหตุใดทั้งสิ้น และที่สำคัญนะครับ เล่มมีให้ดูโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้น่าใช้มากๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ มีโหมดการขี่ให้ถึง สอง โหมดนะครับ ดอกเบี้ยถูก ดอกเบี้ยดี มีโปรพิเศษให้ด้วยนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิม ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ที่เห็นนี้เป็นรอยคราบน้ำเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้เปียกฝนมานะครับ ขับไปรีวิวมาถ่ายก่อนเลยนะครับ บอกเลยเดี๋ยวไม่ทันนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าหลายคนถามหามาเยอะนะครับ ผมเลยรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยแบบละเอียดนะครับอ่ะสีเดิมสภาพเดิมนะครับ แก้มลงแก้มล้อต่างๆ เดิมๆนะครับอ่ะยางสภาพใหม่กริปนะครับ แม็กขอบสิบเจ็ดอัลลอยนะครับ ล้อหน้าได้ดิสนะครับล้อหน้าดิสเบรกนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สภาพเดิมนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อได้เดิมๆ ไม่มีรั่วแตกใดๆทั้งสิ้นนะ โครงสร้างเน้นว่าเดิมเลยนะครับ ไม่ขายรถเดิมไม่ขายรถแต่งนะครับ เพราะรถแต่งจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ จัดได้ก็ยอดจัดตกนะครับ ลูกค้าใช้เงินดาวน์เยอะไม่เอานะครับ แบบนี้ยอดจัดล้นๆนะครับ ใครชอบ Smart Cab ยกสูงเอาไปใช้งานต่างจังหวัดในเมืองก็ได้ได้หมดเลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้บอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ ลูกค้ามาออกรถเยอะมากนะครับ และต้องเป็นค่ายโตโยต้าด้วยนะ ตอนนี้นะครับโตโยต้าอีซูซุนะครับ แล้วก็จะมีนิสสันแค่สามค่ายที่ว่าขายดีนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ารถตรงนี้ มันได้ออปชันที่เยอะนะครับ คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย และอย่างโตโยต้าคันนี้นะครับผมเข้ามาทีไรนะหมดทุกทีเลยนะครับ รอบนี้เหลือแค่ไม่กี่คันแล้วเหลือแค่สองคันสามคันนะครับ หายากในตลาด แล้วก็ถ้าเกรด A แบบนี้มันมีแค่คันนี้ที่ได้ปีสิบเก้าแล้วก็เป็นรถแต่งงานด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ กระจกรอบคันเนี่ยและกระจกมองข้างนะครับนี่ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เป็นโครเมียมนะ ปรับได้ไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะครับ สภาพเดิมสวยใสนะครับ กระจกด้านหน้าเนี่ยเป็นของเดิมแท้โตโยต้านะครับนี่เห็นไหมโตโยต้าเดิมแท้เลยนะครับอ่ากระจกเดิมภาษีพรบไม่มีขาดนะครับถ่ายสดๆดิบๆให้ดูเลยว่ารถมันเปียกน้ำนะครับตากฝนมาเมื่อกี้ขับเพิ่งมาถ่ายตรงนี้ให้ลูกค้าได้เห็นว่ามีมีไฟนะครับ หูจับประตูก็เป็นโครเมียมนะครับสีเดิมสภาพเดิมแบบนี้นะครับแคลิบอยมีให้นะครับถ้าไม่อยากได้แคลิบอยบอกได้เลยจะถอดให้นะครับแต่ไม่มีผลต่อราคาบอกก่อนนะครับไม่มีผลต่อราคานะ อ่า แล้วดูหัวน็อตเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับสักตัวนะครับดูแบบนี้ก็รู้แล้วว่ารถเดิมนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขโครงสร้างได้เดิมนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมตัว E นะครับตัว E นะไม่โอเป็นอาร์สปอตเห็นไหมครับเดิมๆชัดๆคมๆทุกเม็ดแบบนี้เลยนะครับไล่ดูนะครับทุกเม็ดนะครับสภาพเดิมนะครับย้ำว่าสภาพเดิมเลยสวยน่าใช้นะครับและเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับพัดลมมีให้ทั้งหมด หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ จุดเย็นถึงด้านหลังนะครับเอกสารต่างๆนะครับมีให้ดูครบๆนะครับมาจาก V Corporation นะรถหน่วยงานนะครับผมเป็นรถที่เอามามาขายส่วนใหญ่เนี่ยรถหน่วยงานนะครับปัญหาน้อยนะครับใช้ไปไม่ค่อยมีปัญหานะครับภาษีพรบต่อถูกต้องแบบนี้นะครับเนี่ยหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดปีละ หนึ่งพันสามร้อย บาทโคตรถูกเลยนะครับ รถสวยแบบนี้คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสภาพเดิมนะครับตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะเบาะที่มันหายไปนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเอาไปร้านสปาอยู่นะครับ ก็มาถ่าย before after ให้ได้ดูนะครับโครงสร้างต่างๆตัวถังได้เดิมแน่นอนไม่มีจมน้ำนะครับอ่ะเปิดให้ดูนะนี่ครับสภาพเดิมนะครับตัวถังสีเดิมแท้จากโรงงานนะผลของน็อตเดิมเดิมนะครับแม่แรงเครื่องมืออยู่ต่างๆอยู่ครบนะครับได้มาเดิมๆอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยเดิมแท้รับประกัน warranty ให้นะครับทั้งคันเลยนะครับสภาพเดิมไม่ลงไม่น้ำเนี่ยแกะดูได้เลยนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับเดิมจะเป็นแบบนี้คมๆแบบนี้ทุกจุดทุกเม็ดไม่ไม่มีคดไม่มีงอแล้วก็ไม่มีรอยทำสีนะครับได้เดิมๆสภาพเดิมนะครับอ่ะใครถูกถูกใจนะครับชอบ Smart Cab Prerunner คันนี้นะครับติดต่อมาเลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะครับ รถคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าช่วงล่างหนึบช่วงล่างดีออกแบบความ balance มาเพื่อบรรทุกได้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับไฟไฟเบรกไฟถอยนะครับได้เป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวก็เหมือนกันได้เหมือนกันเลยนะครับแคลรี่บอยเดิมๆนะครับสภาพสวยใช้ได้นะครับ ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้ไม่ใช่แม็กไลเนอร์ของโตโยต้านะจะเป็น bed liner นะครับซึ่งคุณภาพจะดีกว่าจะแข็งแรงกว่านะครับแล้วเกรดดีคุณภาพเลยด้านหลังนะครับตัวนี้ได้กระบะเดิมนะครับกระบะเดิมไม่มีตนชนเกรดสุดท้ายมีมาให้พร้อมตัวนะครับเมทัลลิกกันลื่นนะครับตอนเหยียบขึ้นนะมีให้ครบๆเลยนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเป้ให้ดูอะไรนะครับจุดที่ควรดูนะครับคือจุดนี้เลยนะครับรางน้ำต่างๆนี่ของเดิมแท้จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีชนการันตีให้เลยนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ ซี แอล ซี อาร์ อยู่ครบๆนะครับนี่คมๆชัดๆแบบนี้นะครับ เปิดดูใต้ท้องนี่ครับสภาพเดิมเห็นไหมเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเดิมนะครับทางขวา สี่ อาร์ ก็ต้องอยู่ครบๆแบบนี้เช่นกันนะครับนี่ครบๆคมๆชัดๆนะครับแคลรี่บอยยังใสใหม่กิฟสภาพดีนะครับคันนี้ไม่ค่อยได้บรรทุกเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยนะครับมีแค่วิ่งไปดูงงดูงานเท่านั้นนะครับจากประสบการณ์ที่เอาจากบริษัทนี้มานะครับรถหน่วยงานเมื่อก่อนก็เอามาจากหลายบริษัทนะครับเราคัดนะครับหน่วยงานนะครับไม่ใช่ว่าจากหน่วยงานไหนก็ได้นะครับต้องคัดหน่วยงานว่ารถหน่วยงานไหนใช้สภาพดีไม่ดีนะครับเราเคยผิดพลาดมาก่อนนะครับเราก็แก้ไขจุดนี้ก็คัดแต่รถที่สภาพดีนะครับไม่เจ็บไม่ช้ำมานะครับคันนี้เครื่องนะครับสภาพต่างเดิมเดินดีเลยนะครับใต้ท้องนะครับใต้ท้องเดิมๆยางอะไรอยู่ครบลงลูกบาศก์เนี่ยไม่มีรอยกระแทกสภาพเดิมนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระยะนะครับบอกเลยว่ารถสวยคุณภาพเกรด A นะครับซื้อกับเป้สบายใจได้นะครับแหนบผ้าบรรทุกได้เป็นตันท่อเดิมนะครับช่วงล่างเดิมนะครับ สีสันพิมพ์รถได้สภาพเดิมนะครับบอกเลยว่าคันนี้รถเอาไปเก็บสีรายละเอียดมาเก็บริ้วรอยมานะครับต้องเก็บนะครับไม่งั้นอย่ามีริ้วรอยอย่าลูกค้าจะไม่สบายใจนะครับริ้วรอยขีดข่วนนะมีปกตินะครับก็เก็บให้หมดนะครับอ่าและเลขเฟรมแชสซีนะมาดูอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะนี่เลยนะครับ เลขเฟรมแชสซีชัดๆคมๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ชัดคมทุกจุดนะครับจำไว้นะลงท้ายด้วยห้าสี่หกเจ็ดนะครับห้ามจางหายตรงนี้ห้ามหายเด็ดขาดนะครับถ้าหายอย่าซื้อนะครับผมบอกเลยนะตรวจทุกครั้งก่อนซื้อรถนะครับแต่เป้ตรวจให้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับซื้อเป้คุณสบายใจได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับเตรียมตังค์เตรียมเครดิตตัวเองมาก็พอนะครับแค่นั้นนะครับขอแค่ดีๆประวัติดีไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรโทรมาหากันได้เลยนะครับย้ำนะโทรมาหากันได้นะครับผมช่วยลูกค้าแต่ลูกเคสได้ได้รถไปใช้แน่นอนนะครับ ครั้งก่อนลูกค้าเนี่ยไปที่อื่นมาไม่จบไปสองที่นะครับลูกค้าผมนะ ไปสระแก้วก็แล้วไปชลบุรีก็แล้ว ไปสมุทรสาครก็แล้วไม่ผ่านนะครับมาหาเป้รอบเดียวผ่านเลยนะครับเพราะผมรู้ว่ามันควรแก้เคสยังไงนะครับถ้าซื้อรถนะครับถ้าจะยิ่งจับไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าไม่มีความรู้นะครับบอกเลยออกยากนะ ย้ำออกยากเลยนะครับแต่ถ้าออกกับเป้บอกเลยว่าผมมีไฟแนนซ์มากกว่าสิบที่และผมรู้ว่าแก้เคสยังไงให้ผ่านนะครับอ่ะสภาพรถนะครับด้านในเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับเปิดมานะประตูหนักดีปกตินะเปิดไม่มีเสียงแอดอาร์ตเลยนะครับซีลฝากระปูซีลฝากระโปรงได้เดิมเป็นโอเปนอาร์คเดิมๆคมๆนะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับแผงประตูตรงนี้จะเป็นสี two-tone นะครับบอลเงินตัดกับดำมีกระจกไฟฟ้า central lock มีให้ลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับมีตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้ครบๆแบบนี้ด้วยนะครับมีให้ครบเช่นกันนะครับนี่มีให้นะครับก็เอาไปใช้ด้วยนะครับประมาณ สี่พัน ถ้าติดนะนี่เลยแป้นลงเบรกนะครับมีการสึกหรอตามอายุการใช้งานปกติเพราะรถก็ไมล์แก่อยู่นะครับไมล์กลางๆเนาะ อีกคันหนึ่งไมล์แสนเก้าคันนี้ไมล์แสนหกถือว่าดีกว่านะครับย้ำเลยนะ อ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเดี๋ยวให้ดูอะไรนะครับนี่พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวานะครับจอ display เล่นได้ตรงนี้ วางสายรับสายได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงเสียงต่างๆได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับจอใสแจ๋วสภาพกริบเลยนะครับระบบไฟฟ้าและหมอกก็มีให้แอร์ปรับได้สี่ระดับนะครับที่วางเครื่องเครื่องน้ำมีให้ power มีให้สองจุดนะครับโหมด Eco และโหมด Power มีให้เลือกถึงสองโหมดนะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้หรือเกียร์ D ก็ได้เกียร์อันนี้ก็ได้เกียร์ manual ก็ได้หก speed นะครับบลูทูธบลูทูธต่อได้หมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับเอกสารรถมีให้ดูครบๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมมาจาก V Corporation นะครับ ภาษีพรบต่อตลอดไม่มีขาดนะครับไมล์คันนี้อยู่วันแสนเก้าเอ้ยแสนหกนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นโลนะครับ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นโลเข้าศูนย์ตลอดนะครับย้ำเข้าศูนย์ตลอดแบบนี้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า bucket seat แบบนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับโมโนน็อตเดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขสภาพเดิมเลยนะครับสวยใช้ได้นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับโครงสร้างได้เดิมเช่นกันนะครับเม็ดอาร์คสปอตสวยเดิมน่าใช้นะครับใครหาอยู่ ติดต่อหาเป้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add LINE ไอ ดี ทักมาหากันได้เลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ควรดูนะครับให้ดูตรงนี้นะครับดูฝาหน้าเครื่องว่าเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ สภาพเดิมทั้งคันแล้วมาดูหน้าเครื่องหน่อยเป็นยังไงนะครับช่วงล่างก็เดิมก็ดีแล้วนะครับมาดูหน้าเครื่องหน่อยนะครับ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่ควรดูนะครับดูคานหน้าแก้ซ้ายขวาเดิมไหมหม้อน้ำดันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาดูนะครับพาตรวจก่อนจะซื้อนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย คันนี้ครับ สตาร์ทเครื่องเพื่อฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเครื่องสภาพเป็นยังไงเครื่องเดินยังไงปกติดีไหมมีเสียงคงเสียงเคกไหมนะครับแล้วก็นะครับบอกก่อนนะว่าดูนะครับดูอะไรเนี่ยดูคานหน้าต่าง โมลงโมน้ำตาตรงนี้อยู่เดิมไหมนะครับ คานหน้าเดิมหรือเปล่านะครับนี่ไล่เช็คทุกจุดเลยนะครับเดิมๆต้องเดิมแบบนี้นะครับตัว R ตัว L อยู่ครบนะครับจะมีโครงสร้าง สาม อาร์ สาม แอล อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ควรดูนะครับที่ควรดูเลยนะครับหัวนงหัวน็อตโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับ ตัวเบรก เอ บี เอส ต่างๆได้เดิมนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับตัว อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่คือจุดลับที่ควรดู สวยเดิมนะครับซื้อได้น่ามาดูทางขวาหน่อยนะครับทางขวาเป็นยังไงนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับแก้มต่างๆก็เดิมนะครับซีลโครงสร้างได้เดิมแท้เช่นกันนะครับซีลเดิมฝาเดิมนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์ เรียงสวยธรรมชาติเลยหนึ่ง สอง สาม สี่สวยนะครับส่องข้างในนะครับดูนะสีเดิมนะครับโอเคสวยใช้ได้นะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังก็อยู่ครบนะครับฝาเดิมซีลเดิมเครื่องเดิมนะครับ สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เรียกว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ก็ใครหารถกระบะสักคันนะครับที่นะครับเดิมๆดีๆนะครับ อะไรหาง่ายค่า service ถูก ผมแนะนำคันนี้เป็นรถในงานที่น่าใช้อ่าแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้นะครับ อยากได้กระบะ Smart Cab นะครับ คันนี้ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเรียงสวยๆให้ดูแล้วเรียงตัวปี สิบแปด สีดำไมล์สี่หมื่นแล้วก็แต่ว่าคันสีดำเนี้ยจะเป็นตัว ไม่มีแคลิบอยนะครับ ปี สิบแปด แล้วก็ปี สิบเก้า คันนี้นะครับ แล้วก็ปี ยี่สิบ ไมล์แสนเก้านะครับ รถหน่วยงานนะ ราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ชอบคันไหนเตรียมจิ้มได้เลยนะครับ ใครชอบใครชอบคันนี้นะ รีบจัดรีบจองนะ บอกเลยเดี๋ยวไปแวะไปก่อนแน่นอนนะครับ มีลูกค้าจะมาดูอยู่นะครับ ซื้อสดนะครับ บอกเลยก็ขายจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยถูก มีโปรพิเศษให้ของแถมเพียบเลยนะครับ อยากรู้เป็นไรติดต่อมานะครับ ผม สวัสดีครับ